สวัสดีครับท่านผู้ชม เรามารับชมข่าวสารวงการฟุตบอลไทย ว่ามีข่าวสารอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง สถิติโหดทีมชาติไทยต้องมี ไมค่อน คาร์โดโซ่ เจ้าหนูบราซิลหัวใจไทย ยิงไปแล้ว 5 ประตูให้กับทีมบาเยิร์น U18 เจ้าหนูไมค่อน คาร์โดโซ่ เจ้าหนูบราซิลหัวใจไทย ลงสนามนัดที่ 4 ให้กับทีมบาเยิร์นมิวนิก U18 ปรากฏว่าเจ้าหนูไมค่อน คาร์โดโซ่ เจ้าหนูตัวแทนจากประเทศไทย ยังโชว์ฟอร์มโหดอย่างต่อเนื่อง บวกอีก 1 ประตูให้กับทีมเยาวชนของบาเยิร์นมิวนิก ส่งผลให้ไมค่อน คาร์โดโซ่ ลงสนามนัดที่ 4 ให้กับทีมเยาวชน U18 ของบาเยิร์นมิวนิก ยิงไปแล้วถึง 5 ประตู ถ้าไทยเรามีเจ้าหนูไมค่อน คาร์โดโซ่ บวกกับแข้งลูกครึ่งสัก 2-3 คน ลงเป็น 11 ตัวจริง ฟุตบอลโลกโควต้าเอเชีย 8 ทีมครึ่ง คงไม่ไกลเกินฝัน โดยมีนิโคลัส มิเคลสัน เอราวัน กาเนเยีย เอริก คลาน จูด ซึมซับเบล และไมค่อน คาร์โดโซ่ ไทยเราฟุตบอลโลก 2030 คงไม่ไกลเกินฝัน แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นเช่นไร ทีมชาติไทยเตรียมปาดหน้าทีมชาติจีน เรียกตัวหยุยเฟย ลูกครึ่งจีนเนเธอร์แลนด์ แต่เกิดที่ประเทศไทย วัย 17 ปี เข้าสู่ทีม ทีมชาติไทยชุด U20 หรือชุดบลูล็อก ภายใต้การคุมทัพของยูกิ ริชาร์ด เตรียมเรียกตัวหยุยเฟย ผู้รักษาประตูจอมหนึบวัย 17 ปี เจ้าของส่วนสูง 190 เซน จากสโมสรอูเทค ทีมชั้นนำในลีกฮอลแลนด์ เข้าสู่ทีมชาติไทยชุด U20 สาเหตุที่ไทยเราเรียกตัวหยุยเฟยเข้าสู่ทีมคือ เขาถือเป็นนายด่านยอดฝีมือ โชว์ศักยภาพมากมายในลีกเยาวชนของฮอลแลนด์ ซึ่งทีมชาติจีน พวกเขาก็ได้เล็งนายทวารวัย 17 ปีรายนี้เช่นกัน เกิดเหตุการณ์สุดแปลกของวงการฟุตบอลอินโดนีเซีย มีการฟาวล์ที่แปลกที่สุดเท่าที่เคยดูบอลมา โดยเหตุการณ์สุดแปลกเกิดขึ้นในฟุตบอลระดับลีกา 3 ของอินโดนีเซีย โดยมีการฟาวล์แบบบลูทูธ ถึงขั้นกรรมการต้องแจกใบเหลือง โดยเหตุการณ์ดังกล่าวทำเอานักเตะที่โดนใบเหลืองถึงกับงงเป็นไก่ตาแตก อินโดนีเซียพวกเขาเจองานหนักหากพวกเขาผ่านเข้ารอบฟุตบอลชายโอลิมปิก 2024 ที่ปารีสฝรั่งเศส ทัพการูด้าทีมชาติอินโดนีเซียชุด U23 ภายใต้การคุมทัพของชินแตยัง ผู้ที่มาปลุกทัพการูด้าให้บินสูงในตอนนี้ โดยอินโดพวกเขายังมีลุ้นโควต้าสุดท้ายลุยโอลิมปิก 2024 รอบสุดท้ายครั้งแรกในประวัติศาสตร์ โดยอินโดนีเซียพวกเขาต้องไปเตะเพลย์ออฟกับกินีตัวแทนจากแอฟริกาในวันที่ 9 พฤษภาคมนี้ ซึ่งฝ่ายจัดการแข่งขันโอลิมปิกได้มีการจับสลากแบ่งสายฟุตบอลชายโอลิมปิกออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หากอินโดนีเซียพวกเขาสามารถผ่านไปเล่นฟุตบอลโอลิมปิก 2024 ได้ จะกลายเป็นตัวแทนจากอาเซียนหนึ่งเดียวทันที หากอินโดนีเซียพวกเขาผ่านเข้ารอบได้ พวกเขาจะอยู่กลุ่ม A ร่วมกับฝรั่งเศสเจ้าภาพ สหรัฐอเมริกา และนิวซีแลนด์ กลุ่ม B ประกอบไปด้วยอาร์เจนตินา โมร็อกโก อิรัก และยูเครน กลุ่ม C ประกอบไปด้วยอุซเบกิสถาน สเปน อียิปต์ และโดมินิกัน และกลุ่ม D ประกอบไปด้วยญี่ปุ่น มหาอำนาจแห่งเอเชีย ปารากวัย มาลี และอิสราเอล แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดว่าอินโดนีเซียพวกเขาจะผ่านรอบเพลย์ออฟกับกินีได้หรือไม่